ทาดา
แกรู้ยังว่าทำไมขายไม่หมดอ่ะเออดูดีไซน์อีกครั้งเดียวเป็นไง
ถ่ายไม่หมดอีกเหรอ
กูใส่เป็นร้อยครั้งแล้วฉันคือคนที่ลงกินเนสบุ๊กว่าใส่เสื้อวง Hiwwhee บ่อยที่สุดในโลก
ฉันเป็นคนที่ลง
อ่ะเดี๋ยวมี
Guinness Book ว่าเปลี่ยนเสื้อ Hiwwhee บ่อยที่สุดในโลกคือเอาตัวใหม่ใส่ตลอดเพราะมันสต็อกอยู่ที่บ้านกู
ขาดทุนเพราะใครก็ไม่รู้ ฉันก็ใส่บ่อยเดี๋ยวฉันใส่นอน
อ่า
คือฉันอยากหลับไปพร้อมเพื่อนๆเอาพูดจริงๆนะอายคนเวลาออกมาแล้วสภาพมันเริ่มแตกอย่างเงี้ย
กลัวพวกมันไปเที่ยวด้วยกันที่เกาหลีด้วย
กูไปเองได้ไง
แต่กูเหมือนได้กลิ่นอายกลับมา กูดองเอองานนี้เคยใส่ไหมเนี่ย
เคยมีกินเนสบุ๊กลงไหม
ว่ามัดจุกน่ารักที่สุดในโลก
วันนี้ไอ้แคร์ไม่อยู่เป็นพี่เอิร์ธแทน
ใครไม่อยู่ก็นี่ก็นี่ไม่มีคนอื่นบ้างหรอเมื่อกี้ยืนอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวนี้มันปุดแล้วก็ต้องแบบ
คีย์บอร์ด
แล้วก็ต้องขยับแตะตัวเองหน่อย
เออ
ถ้าสมมติมีช่วงแบบพี่หวีไม่มาสี่คนอ่ะ
เออ
ขอได้ไหมรบกวนเล่นเป็นสี่ character
ได้ไหมล่ะ
โอ้ยอยากเห็นนะ
เออได้ไหมล่ะ
เออ
มันได้แต่ว่าเหนื่อย
อันไหนเอแคร์ไหนเอแคร์
อ่ะสมมติเป็นพี่มิก
เออ เหมือนไอ้แคร์เลย
เขาเหมือนเดิมก็คนเดิมเล่นอ่ะ
อ่ะ ไหนเป็นพี่ตูน
เหมือนอีมิก
อันนี้เหมือนเคที่มากกว่า
อ่ะไหนเป็นพี่นัท เออ
เอาละค่ะ
คือเหมือนกันหมดเลย
คาดหวังให้เปลี่ยนแค่ไหนโอ้โห
คือต้องเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรหมดเลยหนู
โอ้สายลับพันนามานุสรณ์อยู่บอ
แต่บอกเลยว่าเทปเนี้ยเอแคพลาดมาก
ถูกต้องเพราะว่าเราอยู่กันที่
ฉ่ำปลา
ทำบาลา
อะไรชับอะไรชับ
ออกสำเนียงไทยสำเนียงอังกฤษออกเสียงว่า
ทำบาลา
ชับ
ชามบาลา
ชบาล่ะ
สำเนียงไทยฉ่ำปลาโฮเทล
อยู่ที่โรงแรมของชัมบาร่าโฮเทลที่พัทยาค่ะทุกคน
นั่นเป็นโรงแรมเปิดใหม่ที่บอกเลยว่าปังมาก
แต่ไม่แค่นั้นเราจะพาไปเที่ยวสวนน้ำเปิดใหม่ด้วย
เฮ้ย
อุ้ย
แกมีสุดว่ายน้ำปะล่ะแกมีเปล่า
อย่าบอกนะว่าสวนน้ำตรงเนี้ย
แกมีหรือเปล่า
แกมีหรือเปล่า
ฉันมีค่ะ
โอ้
ฉ่ำปะล่ะ
พี่มีแก้ พี่มีแก้เลย
ฉ่ำจริง
กูก็มี
มีอย่างนี้ก็อยากมีเหอะ
มีค่ะ
ไปเลยไหมสวนน้ำอ่ะ
ไปสิ
ไป
ไป
ตามมา
เดินไปเลยใกล้ๆอยู่หน้าชัมบาร่านี่แหละ
น้ำตกด้วย
ส่วนน้ำเปิดใหม่
ถึงแล้ว
เล่นยังไงวะเนี่ยความลึกเท่าไหร่เนี่ย
อุ้ยลึกมากมิกระวัง
ตอนนิ้วกู
ได้ได้เลย
โตเลยนั่นน่ะ
น้ำเชี่ยวนะเนี่ยอย่าเล่น
อันนี้เรียกว่า
สนุกจังเลย
เล่นน้ำ
อ่ะเรามาคุยกันตรงนี้ดีกว่ามันได้ฟูดได้อะไรแล้วมาคุยแล้ว
เข้าไปเลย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 
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ที่นี่มีผีด้วยเหรอ
มีผีด้วยเหรอ
มันเป็นมุกกระเทยคุณพี่
ค่ะมาเช็คอินค่ะมีห้องแบบไหนบ้างคะ
มีห้อง superior เตียงคู่
คุณพี่ต้องทำมือด้วยอย่างนี้
อันนี้สรุปเรามาเทคอินกับเขาหรือเรามาสอนเขาหน้าที่การเป็น
ทำไหนทำไหน
reception
ทำค่ะ
ค่ะจะมีห้อง superior เตียงคู่ค่ะแล้วก็ superior เตียงใหญ่
เออ
แล้วใหญ่ที่ว่านี่ใหญ่รองรับพวกหนูได้ไหมคะ
ได้ค่ะเตียงเจ็ดฟุตค่ะ
คนอ้วนนอนได้ไหมคะ
ได้ค่ะเตียงเจ็ดฟุตค่ะ
คนมีสะโพกนอนได้ไหมคะ
นอนได้ค่ะ
อื
โชว์เข้าไปหน่อย
ม
โชว์หน่อยโชว์หน่อยว่ามีโชคเออ
อืม
ใหญ่นะ วัดแล้ววัดให้เดี๋ยวคนดูไม่เห็นภาพ
โอเคงั้นขอเลยค่ะอย่างละสิบห้องเพราะว่าเพื่อนหนูเยอะ
อุ้ย
คุณพี่หนูมีเพื่อนเยอะมากค่ะ
แต่ที่ชัมบาร่าเนี่ยคือคนมาเช็คอินเยอะมากไม่ใช่แค่ว่าโรงแรมนอนสบายเดียวนะมีจุดถ่ายรูปเยอะมาก
อ๋อ ตรงไหนอะ
จะเป็นชั้นหก
โอ้
เลิศ
อ่ะเดี๋ยวเราพาพี่ตูนไปถ่ายรูปดีกว่าเพราะพี่ตูนพร้อมใช้สุด
เออค่ะ เออไม่ไหว
อะไร
เออ
ไม่เลยจะรูปตัวทำไมนะ
เอางี้ฉันสามคนในฐานะที่ถ่ายรูปสวยตัวแม่จะถ่ายรูปให้หล่อนเอง
ไม่ใช่ถ่ายสวยสุด
เราแข่งกันถ่ายรูปให้เอิร์กดีกว่า
เอาไหมล่ะ
ว่าใครถ่ายรูปให้เอิร์กถูกใจเอิร์กที่สุด
แต่ถ้าอันเน้นยอดไลค์กูว่ากู
เขาครองตำแหน่งมาทุกวันทุกปีอ่ะ
ปะชั้นหก let's go
เราไม่ได้รอนผมด้วย
อุ้ยโอ้ยก็โอ้ย
สวยมาก โอ้ยตรงนี้เหมือนรีสอร์ทแบบ modern modern
สวยมาก
เอายายออกไปดิยายอ่ะ
เลิศดับมันมีความ clean มีความ modern
เอางี้ดีกว่าให้นางแบบเราเลือกมุมสักมุม
ป่ะ
เป็นเป็นอย่างนี้ได้ไหมเป็นบีบให้มันดูเซ็กซี่
ท่าเดียวได้คนละท่านะ
กูได้ละสวยละ
สวยเลย
เฮ้ยแต่ว่ามุมมันออกมาสวยจริงๆ
มุมมันสวย
เอามาตาพี่ลี่มั่งคือถ้าจะทำให้นางแบบดูสูงเนี่ยเราต้องกลับกล้อง แล้วเราก็จะต้องเอียงอย่างนี้คุณโพสท่านี้ค่ะ เออเหมือนปล่อยพลังนะคะเหมือนปล่อยพลังออกมาอย่างนี้นะคะแล้วขาก็ตึงนะคะ โอเคค่ะ คือสวยแน่เชื่อมือค่ะ
เออเหมือนมีพลังเลยอ่ะ
เรียกเหมือนมังกร
โอเค
ว้าว
เออส่วนเออที่อยากได้คือเป็นยังไง
หอบหอบเล็ก
ไม่ยาก เออกินตรงนี้
ๆรู้เลยเหรอ มันจะเห็นหน้าหนูปะ
เออกินตรงนี้ เราทำตามโจทย์ที่ลูกค้าต้องการแน่นอนเห็นวิวและนางแบบดูผอมตัวเล็ก
พูดเลยเหรอ
เออเออยังยังยัง โอเคเออโค้ดแรงๆเด้อโอเคดูนะตามโจทย์เป๊ะ นางแบบดูผอมตัวเล็กและเห็นวิวหมดเอออยู่ อยู่ ตัวไม่เล็กแค่ตบ มาแต่งรูปดีกว่า
โอ้ต้องแต่งเหรอ
ไม่ต้องแต่งป้าเขาสวยอยู่แล้ว
เดี๋ยวให้เอิร์กเลือกรูปดีกว่าว่าชอบรูปใครมากที่สุด
คืออันนี้ไม่ได้แต่งแค่นั่งเลือกรูปที่จะใช้
อีมีเยี่ยมมากใส่หน้ามึงบานเพิ่มเอางี้เดี๋ยวดูว่าคนดูจะเชื่ออะไรเพราะจากกล้องนี่จ้ะเอิร์กตัวแค่นิดเดียวจากกล้องอีมิกเอิร์กตัวใหญ่มากจากกล้องพี่ลูกตูน
มีพลัง
ไหน อยากเปียกแล้วอยากเปียกแล้ว
เราไม่ได้เล่นอะไรแบบนี้มานานมาก
ตอนนี้เราอยู่กันที่ Columbia Pictures Aqua World Theme Park
เออคือจะบอกว่าเขาก็อัปเดตหนังแบบ
อุ้ย
real time ตลอดนะ เพราะว่าเราสังเกตโปสเตอร์จากตรงนั้นแล้ว หนังใหม่อย่างเช่น The Ghost อะไรอย่างเงี้ย
สไปเดอร์แมนก็มี
สไปเดอร์แมนก็มี
คือของโคลัมเบียพิกเจอร์อยู่ในนี้หมดเลย
วันนี้
มา
เออ
จะมีบอมหันฟันยับป่ะ
รวมหมด
อัปเดตใหม่
hiwwhee อาจจะอยู่โคลอมเบียนะ
ตอนมาตรงกี้เลยแล้วจะเจอน้ำผีน้ำผีน้ำผีไม่อยู่โคลัมเบียพิกเจอร์นะคะ
แน่สิวะ บอกแล้วทำไมไม่เชื่อกันวะมา
เขาอยู่รองเจ็ด
อ้าวก็มันมี Ghostbuster
น้ำผีจาทิจา
เจ็ด คิดเยอะไปหน่อย
ที่เนี้ยเป็นสวนสนุก theme park ของโคลัมเบียแห่งแรกของโลก
โอ้ยแล้วมาที่ไทย
จัดที่แรกที่ไทย
ใช่
ก่อนอเมริกา
คือจะไป หลอดมันปกติเราจะไปแค่สวนสนุกที่มันเป็นธีมของค่ายต่างๆอะไรอย่างเงี้ยแต่เนี้เป็นสวนน้ำที่เป็น
ดิสนีย์แลนด์อะไรต่าง
ฮะ
ค่ายของโคลัมเบีย วันนี้มีอะไรจะบอกกับพวกเราไหม
Hiwwhee Are you ready to do this?
เฮ้ย
ภารกิจของจักรวาลโคลัมเบียพิกเจอร์
แค่เล่นน้ำมันดูใหญ่เนาะ
ใช่
ตามแอนค่ะ
ไปเถอะไปเขาไหลแล้ว
ไป
จะบูดแล้วเนี่ย
ได้ค่ะแอน
พี่เอิร์กไม่ลืมตาเลย
ก่อนเข้ามานะคะก็จะมี wristband ที่เป็น คิว อาร์โค้ดตรงนี้นะคะตอนเขาไม่บอกอ่ะกูก็ไม่ได้คิดอะไรแต่ตอนเขาบอกเดี๋ยวคุณลูกค้าติดนะคะแล้วรีบเอาตัวเข้าไปเพราะถ้าคุณลูกค้าติดแล้วเขาไม่เท่าคือมันล็อกแล้วมันตีสะโพกเลย
แล้วสะโพกเขียวจบ
เขาบอกว่าหมูแดงมาหลายคนแล้วนะคะ
อุ้ยมันไปแล้ว
ติดโพกเอิร์ปะเนี่ย
มันไม่จะมีไฟเขียวนิดนึงมาแล้วมาแล้ว
ไปเขียนแล้วต้อง
มาแล้วไปมา ฟังนะเครื่องเล่นเนี่ยสนุก
เขียวที่หน้าจอไปแล้วมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ไปไป
ไปไป
ขยับแล้วขยับแล้ว
โอ๊ย
ขยับแล้ว
ล็อก
น่ากลัวมากเมื่อกี้นี้ไม่ได้เสียงตายของจริง
แกมันขยับได้ด้วยอ่ะ
ว้ายน่ารักจังเลยต้นหอม
ไม่แล้วมึงมันไม่ตามช็อตเลยว่าเยอะจับแล้วเยอะตกใจ
ตกใจไหม
ไม่ได้แล้ว โอ๊ยเมื่อกี้มัน
ว้ายมันกัดมือกู
ไม่เมื่อกี้
มือขาด
มันมีลิ้นที่เขียวๆนะหายไปแล้วอ่ะ
อุ้ยเสียวอ่ะอยากให้มันกัด
คือฟังนะถ้าเด็กๆมาภาพในหัวเขา image เขาคืออุ้ยต้นหอมปีศาจ ในหัวกูอะเออก็เป็นคนไม่ดีอะ
แต่ว่าตัวเนี้ยมาภาคสองน่ารักมาก
อันเนี้ยใครชอบรู้ป่ะ หมอกุ๊ก
กดสิว
ชิว เหมือน
นี่ทำ
แกเราเอามือเข้าไปดิ
ไอ้น่ากินเกิน
ไม่ขยับ
ช่วงนี้ที่เรามาเป็นแบบคริสต์มาสก็เลยมีแบบหมวกซานต้า
Jingle bell Jingle bell Jingle bell เรา
ก่อนถ่าย story ไว้หน่อยดิ
ไม่ต้องเพลงนี้
I'm in love I'm in love I'm in love with the monster I'm in love
with the monster นี่เราอยู่ตรง Hotel
ทรานซิลเวเนียน่ารักมากเลยอ่ะ
ดีนะ
น่ารัก
มันมีอะไรมากกว่าสวนน้ำธรรมดา
ใช่มันมีแบบให้ถ่ายรูปถ่ายอะไร
มันมีคนใส่กางเกงในแบบ daddy อะไรอย่างเงี้ย
อ่ะรู้จักหนังเรื่องอะไรใน Columbia Pictures บ้าง
Hotel นี่ไง
Hotel อะไร
Hotel Sylvania
ผิด Hotel Transylvania
เออ Hotel Transylvania
ผิด
Hotel Transgender ค่ะ จบ
เอาล่ะรู้จักอะไร
เดี๋ยวคอยดูเลย Columbia Pictures เรื่องใหม่ Hotel Transgender ชื่อไทยเรื่องว่า
เลสเบี้ยน
แตก
ฉันก็เรื่องนี้ค่ะ จูมันจี
อ่าได้
อาซัน Ghostbuster
ว้าวอ่ะพี่มิก
ชาสไปเดอร์แมนแล้วมอร์เบียส
อ่า
ตามองกันสุดฤทธิ์พี่นัทตรงนี้เขามีเช่าที่นวดเท้านวดอะไรนะเหมาะกับพี่นัทนะแบบกิจกรรมคนสูงวัยอะ บาร์พี่นัทนั่งห่าวแล้วเล่นน้ำกันดีกว่า
เอออยากเปียกแล้ว
เอางี้ดีกว่าเรามาดูชุดว่ายน้ำของแต่ละคนว่าจะเซ็กซี่ขนาดไหนรอติดตามชุดพี่เอิร์กด้วย
แค่นี้เชื่อว่ายืนมองอีสีเขียวเนี้ยมาครึ่งชั่วโมงมันเพิ่งหยุดหนึ่งทีนานมากแต่ยาข้างหลังหยุดไปห้ารอบแล้วหนูรถประจำรถทีเมื่อไหร่
ถังนี้น่าจะรั่ว
แล้วเหมือนอะไรรู้ป่ะพายุถล่มควาย
เอาเมื่อไรเปลี่ยนชุดคะเนี่ย
รออยู่ค่ะ
รอใคร
ให้เป็นเพื่อนเสกคาถาครบสิบครั้ง
คาถาพูดพูดว่า
โอเหมียวเมียวเหมียวเมียว
อเหมียวเมียวเหมียวเมียวอเหมียวเมียวเหมียวเมียวอเหมียวเมียวเหมียวเมียวโอจังไรเมียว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 โอ
ก็แต่ว่าคิดกันได้
อากาศดีอ่ะพี่นา
จริงมึงรถเวอร์ feel good เวอร์
มือเยอะอยู่ไหนอะ
ไหนอะ
ว้าวยังจมน้ำหรอ
เออ
เออหายปอด
มีอะไรหายปอดหายปอดเพื่อนเรา
โอ้โอ้ย
อะไรไม่ตายข้างในตา
จมน้ำหรอ
เออเป็นอะไร
หนูนอนหลับเฉย
อ้าว
ไม่นอนไม่นอนดีๆอ่ะ
มองน้ำจะล่วงเราไปเล่นน้ำกัน
ไปแล้ว
เร็ว
เอาเราด้วย
เออ
โอ้ยโอ้ยเตะเตะ
ไปแล้ว
เออแล้ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ลืมไปว่าไม่ได้ตัดไหมลงไปเนี่ยไหลเข้าหน้าผากเลย
ต้องหอกขนตายัง
ยัง
หน้ายังเป๊ะอยู่เลยใช้แป้งอะไรเนี่ยใช้แป้งอะไรอ่ะไม่หลุดเลย
เจ้านาง ไปเล่นอะไรเสียวๆกันเถอะพี่นัท
ได้จ้า
คือทุเรศ
อ่ะ
เครื่องเล่นเสียว
ก็หล่อนพูดว่าไปเล่นอะไรเสียว
ๆไม่ใช่เรามีเสียวหลายแบบ เออเสียวของเราคืออะไร
กินกะเพราเผ็ดๆโอ้เสียวแบบ
นั่นเสียวแล้วเหรอ
ๆแบบ
เผ็ดลิ้น
ซีดอากับมาซีดอา
ใช่แล้วของพี่นัทล่ะ อันนี้เสียวเกิน
นะครับจากเรื่อง Hotel Transylvania นะครับผมรีบมาจับจองพื้นที่กันได้ที่บริเวณ Hollywood Square นะครับผมรีบเข้ามาจับจองพื้นที่กันได้เลยจ้า
ใครเล่นไม่ได้บ้างแต่กูเล่นให้ดูเพราะพี่นัทเล่นได้
เออทำไมกูเล่นได้คนเดียว
ถ้ามีความศักดิ์สิทธิ์มันจะมีเขาเรียกว่าอัญมณีแห่งความกล้าหาญประจำตัว
ฉันคือตัวแทนความกล้าหาญ
เออ
แล้วก็ตายคนแรกเลย
ไม่เอาอย่าพูดแบบนี้ฉันอยากเล่นมาก
แล้วทำไมเล่นไม่ได้
ล้มขึ้นมาแผลปี
จบแล้วหล่อนอ่ะ
ติดสะโพก
ดูตรงหน้า จบมาเดี๋ยวฉันเล่นให้ดูว่าเซิร์ฟเนี่ยเขาเล่นกันยังไง
เรื่องใหญ่นะคะเขามีเซ็นยินยอมนะคะหัวฟาดหัวอะไรขึ้นมาให้เซ็นยินยอมค่ะไม่รับผิดชอบ
ยังไม่ทันยืนเลย จบ อีกเจ๊เหรอ
เอาใหม่เอาใหม่ไป
step ต่อไป
ใจไม่กลัว
ฟักฟักฟัก
เอางี้นะ กะเทยไม่เหมาะเล่นเซิร์ฟจบ เออมันไม่ทันตั้งตัวเลยอ่ะมันแบบ
อันนี้ค่ะ
กูถามว่าครั้งแรกทำไมล้มอ๋อเอาน้ำหนักไว้ข้างขวา กูเอาไว้แล้วตุ้มเดิมจบ
แต่ทีนี้ฉันเก่งปะ
เก่งมาก ไอ้เอ้ยเออแสงไก่ไปแล้วนะครับขณะนี้นะครับคุณเอิร์กได้นำไปแล้วดูสิตู้กระโดดขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไป ตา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 
แกขึ้นกลางน้ำเลยอ่ะ
ดูด้วยสีมึงดู step กูสีมาไปเฮ้ย เออเอาตรงความยากว่ะ ความยากว่ะมึงดูกูมึงดูกูเออ
แก
เออ
เฮ้ย
เอานำมาแล้วอ่ามึงดูเพื่อนกู
เออแล้วกับคนดังทำไมอ่ะ
มึงดูเพื่อนกูไป
ตาตา ตา
ตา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 
ตาตาตา แกสนุกอ่ะแค่นี้ก็ว่าแล้วเนาะ
สนุกไหมคะดูโชว์จากเพื่อนหนู ชอบมากๆเลย คือหลายคนคิดว่าการมาสวนน้ำเนี่ยคือจะมาเล่นแค่น้ำอย่างเดียวคือมีแต่การของการตี
ใช้กับเราแข่งกัน
ตีแย้ใครแพ้ถอดชุดชั้นใน
มันโป๊เกินดีไปบอกรักใครก็ได้มา
ดูไม่ออก มึงเหมือนเวทบุตรใส่ชุดว่ายน้ำตอนนี้ไม่ได้โป๊อะไรมาก
กูแม่ลูกกัน
ใครแพ้หลังนี้ไปกินข้าวห้ามสั่งอะไรเลย
โอเคโอ้โหคันอะไม่สั่งได้แกทำได้ไหม
เออวันนี้เราจะไปกินกุ้งเผากัน
เออ แล้วแกไปสั่งอะไรก็เข้าทางเอง
จบ
ไม่ได้ลูกชิ้นไม่อยู่ตรงปากทาง
โอ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรวะน่ะ แล้วทำอะไรอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ยเลยอ่ะ เลยอ่ะ ไอ้ลงแน่ลงเข้าไปลูกหนูลูกสาวแม่
ไม่ลงค่ะ
รูอยู่นู่น
อันนี้มันจัดจัดจัดได้
โกเกิน
ไม่ให้มันตีนะมันแตก เฮ้ยเดาไม่ได้โอ้
รูไม่อยู่ รูไม่อยู่ เริ่มใหม่ได้เป็นเพื่อนกันอีดอก อะไรอ่ะ
ก็ได้แก่ตีลังกาลงโอ๊ยโอ๊ยจะเกือบลงหลุมแล้วนะ
อีตูนตีไม่ค่อยตรงสักรูเลย
เสมอกันสั่งได้เหมือนกัน
เย้ เสมอกันนะคะสั่งได้เหมือนกันค่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันสั่งได้
ได้ยินกับซิกเมื่อกี้อยู่ว่าต้องเสมอกันเนาะ
หรออ่ะจบละ
สนุกมาก
เอางี้ เป็นสวนสนุกเด็กเล่นแต่ห่วงยางอันเนี้ยยี่สิบโลเด็กยกยังไง มีคนแอป
คือกล้องมีคนโทร
เยอะบอกว่าไม่เล่นห่วงยาง
พี่นันลงมาตอนเด็ก
คือมันทำรายการกินได้จริงๆอย่างเดียวจริงๆอะเนาะรายการอะไรอย่างงี้ทำไมทำไม่ได้
แล้วเขาจะถามแอนทำไม
ปอกปานค่ะ
แอนแอนไปนั่งกันแอน
ไอ้ส่วนน้ำเนี่ยมันจะมีตอนออกกับตอนไหนวะ
ตอนแบก
ตอนแบบเนี้ยแล้วไปชั้นไหนหรอวะชั้น ห้าจุดห้า อีดอกกระเทยกล้ามขึ้นหมดแล้ว ชั้น ห้าจุดห้า
เฮ้ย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 ฟ้าไป ชูดิฟานี่ด้วยชูดิฟานี่
หมายเลข
สู้ๆ
พี่นัทมาเล่นนี่ดิ
น่ากลัว
น่ากลัวเกินแบบ
อีนี่ไปแล้ว ตูนไปแล้ว
อีตัวใจกล้ามาก
อุ้ย แอบกลัวอยู่นะ
มันลงไปไหนวะ
เชื่อยังว่ามันน่ากลัวมันแนวดี
เมืองความสูง โห
ไปแล้วหมดแล้วเนี่ยเนี่ย
อันตรายปะเนี่ยหันไปยิ้มแล้วบอกต้องว่าอันตรายไหม
ไม่อันตรายค่ะ
แล้วก็ดูเขาก็พริบตาด้วยอีดอก
แกล้งเลยอ่ะ
ไม่แกล้งไม่แกล้ง
ไปแล้ว
ว้าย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 
ไปไหนแล้ววะ ถูกไวจังอะ มา ทำไมเล่นด้านล่างอ่ะ กูมาเล่นนี้ ตอนเนี้ยตายยัง
กูไม่ได้เล่นแล้วเล่นคนเดียวไม่เอากลัว
เล่นนี้มาเร็ว เร็ว
กะทิเร็วไป
อันนี้ดูนะสนุก ดูดิน่ารักอ่ะ
น่ากลัวมาก
ใหม่ปะ
เยี่ยมมากกะทิบอกว่าให้เบลองก่อนจะได้ลองกล้องน่ากลัวมากพอแล้วนะบอกมึงกูไปแล้วจะเป็นลมจะเป็นลมกูจะช็อก
พี่ฟ้าตอนนี้
จูแมนจี้
ตอนนี้เราอยู่เครื่องเล่นจูแมนจี้นะคะเขามีให้เล่นทั้งสามอย่างเลย
ซึ่งเราเคยดูในหนังอ่ะอีนี้เหมือนแบบหลุดเข้าไปในโลกแบบว่า
เออ โลกของจูแมนจี้เป็นโลกในเกม
เออ มา
ค่ะ พี่ลี่วันนี้เขาไม่กลัวอะไร เหมือนเราตั้งปั่นจักรยาน
ไปไป
กะทิ ทุกคนแบบว่าเหมือนว่ามันเตี้ยนะแต่มันแบบ นี่ค่ะ สูงมากอีดอก เสียงคนๆว้า หน้าอีตูนเยี่ยมมากนะลูก ทำไม
กูยังไม่ตาย
หน้าอีตูนมันตายแล้วเมื่อกี้นะ
มึงน่ากลัวมาก
หน้ามึงเหมือนตายตอนเมื่อกี้นะ
มึงก็จะว่าเหินฟ้า
แกนั่งหน้า ต้องหันหลังเหรอ อย่างนี้ถูกไหม ถูกไหม ได้
ช่วยด้วยค่ะ
ก็ไหลแล้ว
โพกยังอยู่ไหม
ไหลแล้ว
มันเป็นยังไงความรู้สึก
มันวิวอย่างเงี้ย ไม่สวย
จบ
ได้ยินเสียงกรีดแล้วกลัว มันดูฆาตกรรมเอออยากนั่งอย่างลอยไปเรื่อยๆอ่ะ
เออเหมาะกับพี่เอิร์ธที่สุดลอยไปเรื่อยๆ
ตาม feel
เดี๋ยวเราจะไปเล่นสไลด์ข้างหน้าเอาหน้าลงอ่ะ กลัวไหมเอาหน้าลง
ไม่กลัวอยู่แล้วเพราะว่าเรามีเงินทำหน้าใหม่
เอาให้เอาตัวเข้าไปในห่วงยางค่ะ
เอาไม่ได้
ต้องก่อนไปเลยจับไปเป็นขา
โอ๊ยฮิปโปพี่ทัศน์ ฮิปโปกับงู อย่าบอกนะว่าเราอยู่ในตู้แม็กซี่
ช่วยด้วยค่ะ เพื่อนจะตายแล้ว ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย พี่ผายปอดผายปอด พี่ช่วยก่อน ช่วยก่อน ไม่จับแขนเขาไว้จับแขนเขาไว้ ไหนอ่ะ อุ้ยขึ้นจริง มึงขึ้นจริง
เครื่องเล่นเนี้ยสนุกสุดแล้วถ้าอยากให้เราโปรโมทเราบอกอันนี้เลยมาเหอะ
จิ๊บผ่าน แม่ตอนนี้เรากำลังมาที่ซอมบี้แลนด์นะคะเครื่องเล่นนี้จะเอาหน้าลงมาอย่างนี้ เอาหน้าลงไม่ได้เอาตัวลงใช่ไหม
ก็ที่มันชื่อซอมบี้แลนด์เพราะว่าเล่นเสร็จหน้าเป็นไร
หน้าเป็นซอมบี้
หน้าเป็นซอมบี้เลย ว้าวซอมบี้
เอาซอมบี้ตัวงอ
เย้ หลังเล่นเครื่องเล่นเสร็จนะคะเราก็มานั่งชิลกันที่คาบาน่าบีชคลับ
ใช่บรรยากาศดีมาก
อึ๊บ อึ๊บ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 เออ
พี่เอิร์ธถ้าพี่เอิร์ธอยากไปดูหนังใกล้ๆพี่เอิร์ธเล่นน้ำอีกรอบได้เลยเอาห่วงยางให้พี่เอิร์ธไปดูหนังข้างหน้าเลย
แต่ว่ามันตกแล้วไง
นี่มีน้ำเล่นบนหน้าพี่เอิร์ธด้วย
ตอนนี้ไม่รู้ละขอนไม้กับเรือ
เปรียบกับพี่เป็นแค่ขอนไม้
เป็นแค่ขอนไม้ คือจมน้ำมาหลายรอบแล้วจะไม่กล้าเล่นละจมหลอกนะอย่างที่ว่าจม
โอ้ยมีอะไรจะบอกว่า
คลิปนี้ครบหนึ่งร้อยเทปของหิ้วหวี
โอ้ยจะต้องมีอะไรพิเศษแน่เลยอ่ะ
เอ อ
พี่นัทมีอะไร
เซอร์ไพรส์ที่ดีที่สุดไม่มีเซอร์ไพรส์
ก็ให้มันดีใจว่าเออเราทำมาถึงร้อยฟังนะเธอเที่ยวไทยอ่ะเขาไปเป็นพันเทปละ
เออ
เรามาเพิ่งหนึ่งร้อยอ่ะสี่ปีห้าปีร้อยหนึ่ง
ดีใจกับพวกเราด้วยเด้อ ก็เอางี้ใครที่เคยดูทุกเทปเลยลองคอมเมนต์มาหน่อยหรือใครบอกเอ้ยเคยดูเราประมาณเทปที่เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยมัน
ชอบเทปไหนอยากให้ไปทำแบบเทปไหนอีกโหวตเข้า
ได้
ให้รีเมคไหมหนูชอบเทป
มา
อี พี เจ็ดสิบค่ะพี่หนูอยากแถบนะอีกรอบหนึ่ง หรือว่าใครเพิ่งเคยดูเทปนี้แล้วบอกว่าอ้าวร้อยแล้วหรอทำไมเพิ่งดัง เออมาได้
ก็นี่ไงเซอร์ไพรส์
สบายก็คือไอ้แค่ออกจาก
แพ้ไม่อยู่
hiwwhee แล้วจ้า
อ๋อเป็นเทปที่ร้อยนะคะเราก็หาคนที่สวยกว่า
ข่าวปลอมนะคะเดี๋ยวเขาดัก คือข่าวปลอมค่ะไม่ใช่ข่าวจริงเซอร์ไพรส์ปลอมค่ะ
แต่เอางี้เอางี้เทปนี้ on วันที่หนึ่งธันวา
เออ
ต้องบอกเลยว่าเดี๋ยวคริสต์มาสเราจะมีเพลงออกมาเป็นของขวัญ
ว้
ชอบทำเพล
ให้
าย
งกันมาก
สุดๆเป็นนักร้องออนไลน์
แต่ แต่รอบนี้ไม่ได้ร้องแค่สี่มีถึงห้า
อุ้ย อ่ะสบายเออ
อะไรสมัยเอล
แรปแรปแรปโย
เอาเป็นว่าเรามีของขวัญให้แน่นอนสำหรับคนที่ติดตามกันมาถึง อี พี ที่ร้อยแล้วก็ถือว่าเป็นของขวัญส่งท้ายปีด้วยละกันนะคะกับเพลงที่เราจะปล่อยมาช่วงคริสต์มาส
เออ คิดว่าทุกคนจะ happy กันในช่วงคริสต์มาสด้วยนะคะ
อ่า
ง่ายมาอะไร
ยังไงวัน
ปล่อยเพลงบ่อยมาก
แล้วเพลงตัวเองไม่เห็นมีอ่ะ
ไม่ใช่อินโนวันนะมันจะไม่ถึงสองแสนวิวเลยปล่อยได้
ก็ ไม่ดังก็ปล่อยได้
สามแสนคือแบบเป็นเพลงแบบลัทธิอ่ะที่แบบคนที่อยู่ลัทธิก็จะเข้ามาฟังบ่อยๆอ่ะคือมันไม่ได้เป็นเพลงแมส
ฟังนะ เราจะเอาดังอะไรมากมายองค์ใดพระสัมพุทธวิวไม่เยอะแต่คนก็ร้องได้
เห็นไหมล่ะ
เออ
มันร้องได้จากภายในอะไรแบบเนี้ย
โอเคโอเคเข้าใจละขอบคุณ
คือมันเป็นเพลงในใจเพลงลัทธิ
อ่ะ วันนี้ก็ต้องขอบคุณสถานที่อย่าง
โคลัมเบียพิกเจอร์อควาเวิร์ส
และรวมถึงโรงแรมนะคะชัมปาล่าชัมปาล่า
บาลา
ฉันชอบอ่ะฉ่ำปะล่ะ
คุณเชื่อป้าคนจะจำว่าฉ่ำปลาตลอดไป
เอางี้ใกล้ๆกรุงเทพอ่ะสถานที่เที่ยวใหม่
อ่ะ เออ
มากันได้มันเปิดใหม่
จะบอกว่ามันใหญ่อยู่ได้ทั้งวันนะมันใหญ่มากนะ
ก็อยู่ไปดีเดี๋ยวฉันจะกลับ
ไม่เราก็อยู่มาทั้งวันแล้วเนี่ย
Hiwwhee เทปหนึ่งร้อยนะคะใครมีอะไรพูดคุยกับพวกเราก็คอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนี้นะคะเราอ่านกันอยู่
อย่า
เนาะ
ก็ยังขายอยู่เหรอ
ไม่จริงๆเทปที่หนึ่งร้อยอ่ะเราจะแจกสำหรับคนที่ตอบถูก
เอา อ๋อ
คือปกติเราแจกตัวเดียวนะคะแต่ตอนนี้เราเหลือทั้งหมดห้าร้อยตัวใครตอบถูกใจใน
ห้าร้อยเมตร
ไม่ดีๆเหลือประมาณกี่ตัว
เออ เราก็ให้เขาไปเลยสามสิบ
อ่ะเหลือสามสิบตัว
ให้หมดเลย
ตัวตั้งทุน
อ่ะ แจกแจกแจ
คลาสไซส์เอา
ก ตอนทำเพลงใหม่อ่ะทำเสื้อใหม่เหอะฉันอยากได้เสื้อใหม่
โอ้โห มึงดันทุลังทำไมวะ
คือเราคิดว่าเราดังกันสุดๆไปเลยอะทำเสื้อแต่
มึงดันทุลังทำไมวะ
ฉันใส่นะ
คนอื่นเขาอายคนบางทีถ้าใส่ไปปุ๊บโดนล้ออีกใส่เสื้อหมายังดีกว่าเขาพูดกันนะพูดถึงนะ
ยังอยู่เหมือนเดิมนะคะทุกคนค่ะแค่วันนี้แบบติดถ่ายงานนิดนึงแบบกระทันหันนิดนึงนะคะก็เดี๋ยวกลับไปจะไปทวงบัลลังก์จะเอาให้ฮาขี้แตกขี้แตนทุกวินาทีไปเลยเออ <laughs> ไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่า Hiwwhee จะครบหนึ่งร้อยเทปแล้วนะคะทุกคนค่ะก็อยากให้ทุกคนเนี่ยติดตามแล้วก็จริงๆต้องขอขอบคุณทุกคนแหละที่แบบว่าติดตามกันมานานมากๆนะคะจนถึงวันนี้เลยเนาะก็คือว่ามันร้อยเทปอะแกคือมันคือมหัศจรรย์รายการอะเนอะแม่ก็หวังว่าปีหน้าฟ้าใหม่นะคะเราจะมีคอนเทนต์อะไรแปลกๆเชื่อว่าอยากให้ทุกคนลองติดตามเอาอย่างนี้เลยว่าใครอยากให้มีคอนเทนต์แบบไหนอยากให้เรามีรายการไหนเพิ่มอยากให้เรามีอะไรเพิ่มเนี่ยสามารถติหรือว่าสามารถแนะนำเข้ามาได้เลยนะคะพวกเรายินดีปรับปรุงเสมอเลยนะคะก็แต่มีเซอร์ไพรส์นะว่าปีหน้าเนี่ยจะมีอะไรใหม่ๆใน Hiwwhee แน่นอนเป็น Hiwwhee plus ไหมหรือว่ายังไงไหมรอดูได้เลยค่ะ